ชื่นชมอาร์ตพศุตม์เปิดใจเก็บเงินได้ สิบ ล้านแล้วกว่าจะมาถึงจุดนี้ไม่ง่าย ต้องยอมรับเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มที่ขยันทำมาหากินสุดๆ สำหรับอาร์ตพศุตม์ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับก็จะเห็นว่าไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตนั้นไม่ธรรมดา นอกเหนือจากงานในวงการแล้วก็ยังเป็นพ่อค้า พ่อขายหมูกรอบอีกด้วย แถมในตอนนี้ก็ยังเป็นลูกค้าอุดหนุนมากมาย ล่าสุดอาร์ตพศุตม์ได้ออกมาเปิดใจ บอกว่าตั้งใจจะเก็บเงินก่อนถึงสิ้นปี สิบ ล้านบาท แต่ตอนนี้ก็สามารถทำได้แล้ว ซึ่งก็ไม่ได้มาจากการขายหมูกรอบเพียงอย่างเดียว เพราะยังรวมมาจากงานในวงการ งานอีเวนต์และงานโฆษณาต่างๆอีกด้วย และนอกจากนี้ยังบอกอีกว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ไม่ง่าย เพราะอยู่ในวงการสมชื่อ สะสมชื่อเสียงมา สิบเจ็ด ปีแล้ว ซึ่งตอนนี้หนี้สินก็เหลืออยู่ประมาณ หนึ่ง ล้านบาท แต่ก็อยากให้เป็นอยู่แบบนี้ เพราะถือว่าเป็นแรงผลักดันในการทำงานนั่นเอง